สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนพฤษภาคมนี้ ในปักแรกในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงที่เงินหล่นทับชาวลัคนาราศีตุลอย่างดีเลยทีเดียวจะมีโอกาสที่คุณนั้นเงินไหลมาเทมามากพอสมควรการงานจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะมีโอกาสที่จะได้ทดลองอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะเวลานี้และจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆใหม่ๆให้กับตัวคุณสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนพฤษภาคมนี้ตัวคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีโชคลาภมีการเงินที่หมุนเวียนเข้ามาในช่วงปักแรกนี้มากเลยทีเดียวขอให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและใช้เงินใช้ทองที่เข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้ให้อย่างถูกต้อง เพราะไม่อย่างนั้นแล้วหากคุณตัดสินใจผิดพลาดหรือด่วนในการตัดสินใจไปเงินที่คุณได้มานั้นก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ผิดพลาดหรือเสียหายไปได้อย่างที่คุณไม่คาดคิดได้เช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นจริงๆแล้วคุณมีจังหวะที่ดีหรือมีโอกาสที่ดีในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสทางด้านการงานและการเงินแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจหรือสมปรารถนาอย่างที่คุณนั้นได้ตั้งอกตั้งใจมากนักแต่ช่วงจังหวะเวลานี้ขอให้คุณได้รับรู้ได้เลยว่าการเงินของคุณนั้นในช่วงปักแรกนี้ค่อนข้างที่จะเด่นสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้เลยทีเดียว คุณมีโอกาสที่ได้จับเงินแสนเงินล้านอย่างที่คุณคาดไม่ถึงมาก่อนบางคนอาจจะเห็นหนทางลู่ทางในการทำมาหากินหรือเห็นรายได้ที่อยู่ต่อหน้าค่อนข้างมากเลยทีเดียวคุณค่อนข้างที่จะอู้ฟู่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงปักแรกนี้อยู่พอสมควรแต่ก็อยากจะบอกว่าในช่วงบางจังหวะเวลาที่คุณทำงานนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะเหน็ดเหนื่อยมีโอกาสที่อยากจะรีไทร์ตัวเองอาจจะอยากหยุดพักเพราะคุณอาจจะทำงานหนักหรือเครียดกับการทำงานมากเกินไป หากมีปัญหาอุปสรรคอะไรเกี่ยวในเรื่องของการงานก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นปล่อยวางและพักผ่อนซะบ้างอาจจะทำให้การคิดงานใหม่วางแผนงานใหม่หรือตั้งใจทำงานใหม่ค่อนข้างที่จะลงตัวและมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ดีกว่าที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้ทำงานหรือมีประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการงานมากขึ้นมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆในการพัฒนาฝีมือเป็นผู้คุมโครงการหรือแม้กระทั่งหากใครก็แล้วแต่ที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆอย่างที่ตัวเองไม่เคยทำหรือต่อยอดในสิ่งที่ผ่านมาแต่ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างช่วงนี้คุณต้องพยายามสร้างกำลังใจให้กับตัวเองคุณจะต้องเข้มแข็งอดทนเชื่อได้ว่าสิ่งที่คุณคิดไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอน แต่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะอารมณ์ร้อนไม่พอใจอะไรใครง่ายแล้วก็ชอบค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์มากกว่าใช้ความอ่อนโยนในการพูดคุยในเรื่องของการงานกับคนอื่นๆซึ่งอาจจะทำให้คนอื่นนั้นหมั่นไส้คุณก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกันวิธีการที่จะป้องกันปัญหาช่วงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้คุณพยายามนึกเสมอว่าการพูดดีไม่สร้างศัตรูจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่ดีเข้าหาตัวคุณอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวและนี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนพฤษภาคมนี้